สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ท่านในเกม Overwatch 2 กันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพูดถึงสกินแจกฟรีกันอีกแล้วนะครับกับของ Overwatch Contender นั่นเองโอเคจะเป็นยังไงก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ก็เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผมเพลงมันจริง Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับเกมเมอร์ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับโดยสกินที่แจกฟรีในรอบนี้นะครับก็เป็นสกินของ Cassidy นะครับแล้วก็ Hanzo นั่นเอง ซึ่งบอกไปก่อนเลยจริงๆสกินของ Contender เนี่ยเคยแจกมาแล้วนะอย่างผมเนี่ยก็โอ้โหตั้งแต่ดูใน Twitch เลยนะครับนี่ในส่วนของสกินเกนจิเลยนะครับเนี่ย Contender เดี๋ยวอันไหนวะนี่จะมีสกินทีมเหย้ากับทีมเยือนนะฮะสีทีมเหย้าทีมเยือนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ยทีมเหย้าทีมเยือนนะครับก็อันหนึงก็จะเป็นสีขาวนะออกไปทางโทนขาวดำแล้วก็เขียวนิดหน่อยส่วนอีกสกินหนึ่งจะเป็นเขียวดำแล้วก็ขาวนิดหน่อยก็คือจะเน้นเขียวเป็นอีกสกินที่ผมว่าสวยซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเขาแจกไปในส่วนของดีว่านะครับดีว่าที่เป็น Contender ไป ก็คือ โอ้สกินเยอะจัดอันนี้ ที่ผมเคยทำคลิปไปด้วยนะครับก็ถือว่าดูแล้วได้ไวอยู่นะ แล้วก็ Soldier 76ครับที่แจกไปในรอบที่แล้วนะครับก็คือสกินนี้นี่2สกินนะครับผมใครที่อยากได้สกินฟรีในรอบนี้นะครับแจกในส่วนของ Hanzo แล้วก็ Cassidy นั่นเองครับ โดยวิธีการทำง่ายๆนะครับ บอกไว้ก่อนว่าจะต้องดูใน YouTube นะและต้องดูในส่วนของการแข่งขัน Overwatch Contender Pacific Showdown นะครับก็จะมีขึ้นวันมาตามนี้เลยนะครับก็วันที่ 12 คือเวลาเนี่ยจะเป็นเวลาไทยนะครับประมาณบ่ายโมงก็เป็นเวลาที่ผมว่าน่าจะดูกันได้ซึ่งปกติเนี่ยผมจะดูผ่านมือถือนะก็น่าจะง่ายสุดเพราะเปิดในมือถือดูค้างไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากทำง่ายๆนะผมก็เปิดในมือถือดูนะครับ ก็คือดูครบ 5 ชั่วโมงจะได้ในส่วนของ Hanzo ไปแล้วก็ดูครบ 10 ชั่วโมงก็ได้ในส่วนของสกิน Cassidy ครับและก่อนที่จะไปดูในส่วนการเชื่อมต่ออันนี้ย้ำไว้สักนิดนะครับต้องดูผ่าน YouTube Overwatch Contender เท่านั้นนะครับไม่ใช่ Overwatch League นะมันคนละรายการกันนะครับทุกคนอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครเข้าใจผิดนะนี่คือ Overwatch Contender นะแล้วก็ไม่ได้มีแจกโทเค็น Overwatch League นะครับไม่ได้มีแจกนะอันนี้บอกไว้ก่อนแจกแค่สกิน2สกินนะครับซึ่งในส่วนของการเชื่อมนะครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าบัญชีที่ใช้ในการเชื่อมนะครับต้องเป็นบัญชีส่วนตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่บัญชีแบรนด์นะอย่างผมนี่ก็ใช้ในส่วนของบัญชี BadNessGAMER ไม่ได้นะครับเมื่อเปลี่ยนในส่วนของบัญชีแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปในส่วนของการเชื่อมต่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของการเชื่อมต่อกับ Battle.net นะครับ ซึ่งใครที่ล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่ล็อกอินก็สามารถไปล็อกอินกันได้นะครับ ก็คือกดเข้าไปแล้วปุ๊บ ก็จะขึ้นในส่วนของหน้าล็อกอินของ Battle.net ก็คือเชื่อมเรียบร้อยแล้วถ้าขึ้นแบบนี้นะครับผม ซึ่งเมื่อเชื่อมแล้วนะครับ แล้วดูในส่วนของ live stream เนี่ย ก็จะมีในส่วนของไอคอนรูปเพชรนะครับ แสดงขึ้นมา นั่นก็คือคุณเชื่อมเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถดูได้ ไม่ว่าจะเป็นผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่านมือถือแท็บเล็ตนะครับ แต่ว่าไม่สามารถดูผ่านทีวีหรือแอปของทีวีได้นะครับ ต้องดูผ่าน 3 ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ เท่าที่ผมเห็นข้อมูลมา ผมขึ้นเวลาให้ดูอีกทีนึง ซึ่งมีอยู่ 6 วันนะครับ หลักๆนะ ก็แต่ละวันก็ ไปเปิดค้างกันเลย ผมคิดว่าจริงๆ ดูประมาณสัก 2 วันก็น่าจะครบ 10 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะได้ในส่วนของสกินฮันโซแล้วก็แคสซิดี้ไป ก็เป็นอีกหนึ่งสกินที่ผมว่าสำหรับสายฟรีนะ ผมเชื่อว่าควรจะเก็บไว้เพราะว่าเป็นสกินที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีแจกเรื่อยๆนะครับสำหรับสกินของ Contender นะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งสกินที่ผมว่าใส่แล้วก็เด่นสวย แม้ว่าอาจจะไม่ใช่สกินในส่วนของ Legendary นะ เป็นแค่สีม่วงเนี่ย เป็นแค่ Epic แต่ก็สวยนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงนะ สีนี้คือเด่นจริงๆนะครับผม เป็นอีกหนึ่งสกินฟรีที่สวยมากครับ และบอกว่าสักนิดนึงนะครับ อาจจะมีการสลับไอเทมสลับกันนะครับในวันจริงนะ หรือเวลาชั่วโมงอาจจะไม่ตรงนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูในวันจริงกันอีกที ซึ่งมันก็ใกล้แล้วล่ะ เพราะว่ารูปนี้นะครับผมเอามาจากทางเพจ Overwatch Thailand นะ ซึ่งมันตั้งแต่เขาลงไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาเลยนะครับ อันนี้ก็ อาจจะมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่ผมเชื่อว่าแจกแน่นอนแหละนะครับ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปสั้นๆนะครับ เป็นอีก 2 สกินที่สวยงามก็ในส่วนของฮันโซแล้วก็แคสซิดี้ครับ ตัว damage ทั้งคู่เลย อาจจะเป็น main ใครที่อาจจะไม่มีสกินสวยๆนะครับ ก็อย่าลืมไปรับกัน โอเค วันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ